โปรโมชั่นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะกำไลสายหนังจากปกติ 1,690 ลดเหลือเพียง 1,550 บาทเท่านั้นค่ะ ที่ร้านจะมีสีแดงแล้วก็มีสายสีดำนะคะ เป็นองค์ปี่เซียะคู่แล้วก็จะมีท้าวเวสสุวรรณค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแผ่นทองคำแท้ 0.2 กรัมนะคะ ส่วนบริเวณด้านหลังค่ะจะเป็นอะไหล่นิกเกิลค่ะ สามารถเปิดปิดง่ายนะคะ ส่วนที่ขายได้นะคะจะเป็นแผ่นทองด้านหน้านะคะ ต่อมานะคะจะเป็นกำไลลูกคิดทองคำค่ะ เป็นทองคำแท้ 96.5% น้ำหนักทอง 1 บาทนะคะ ส่วนที่เห็นเป็นสีทองเป็นทองคำทั้งหมดเลยนะคะ สามารถซื้อขายจำนำได้นะคะ จะมีมังกรทองแล้วก็ลูกคิดทองค่ะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 17-18 เซนนะคะ คุณผู้หญิงผู้ชายใส่ได้นะคะ สนใจแอดไลน์มาได้